สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง ยามแลงแสงแดดอ่อน เงียบเลยมื้อนี้ แต่ว่าอากาศยังเย็นๆ อยู่พอดีพอดีพี่น้องมื้อนี้ ยามแลง ถึงบ่ลมแต่ว่าอากาศก็เย็นๆ เย็นๆ เย็นๆ สบายดีป้าลุง ไป ช่องเจ้าเด้นี่ ช่องหนูน้อย น้องมินนี่ นี่แหละนำมือข่อยแหละ
บ่แม่นช่องแม่โต
สบายดีป้าลุงก่อน
ช่องข่อย
โดย สบาย
ดีป้าลุง
โดย ฝากให้พ่อได้ไหม
ฝากหยัง
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องพ่อได้แล้วเด้อป้าลุง
ช่องพ่อน้องมินนี่แน่เด้อป้าลุง <laughs> ให้เปิดได้เลย ปิออกเอ้ย <laughs> คลิปนี้เฮากะสิมาอัปเดตช่างเพิ่นทาสีเฮือนเนาะ ว่าฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเอื้อยใจดีเนาะ ที่เมตตา
อ้าว เจ้าเฮ็ดสีเทาแบบเฮือนในบ้านปังหั่นบ่
โดย
ใกล้บ้าน
ที่เมตตาที่ซอยเหลือเฮามาตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ทาสี สีควันยาสูบหรือว่าควันบุหรี่เนาะ สีก็ได้ เพิ่นว่ามักสีหยังดา จัดไปโลด เพิ่นว่า มักสีหยังก็เอาโลดลาวว่า เดี๋ยว ตะกี้ ทีแรกเฮาว่าสิบ่เฮ็ดก้านขาว ใส่ก้านขาว โอ้ย ดูดีอีหลี สมพอเอื้อยเพิ่นอยากให้ใส่เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ใส่ก้านขาวดูดีเลย พุ้น เลี้ยวมาแต่ไกลก็เห็น ทีแรกเฮาว่าสิบ่ใส่ก้านขาวเด้ นำหม่องแอวเด้พี่น้อง เทิงหม่องหิน อัน หินกาบเฮาติดขึ้นมานี่ เออ มาเบิ่งดูหนู ดูดีเด้ ดูดีคือเอื้อยว่า <laughs> คันแม่นบ่ใส่ก้านขาวนี่ก็สิไปอีกลักษณะหนึ่งเด้นี่เนาะ ไปอีกมุมหนึ่ง ไปอีกโหมดหนึ่งว่าซั่นซะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้วดอกเอื้อยเอ้ย มื้อนี้ก็เพิ่นทา ทางในนี่คือสิแล้วแล้วบ่จั่งใด เฮาก็บ่ได้อยู่ มื้อเอาหนูน้อยหว่างค่ำนี่ ช่างเพิ่นก็บ่ทันได้เลิกงานตอนนั้นก็ได้ เพิ่นบ่ทันได้เลิก เฮาเมือลัดเอาหนูน้อยก่อน เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บแล้วทางนี้ ทางหลัง ทาสีขาว สีเขียวมันบ่อยากกลืนปานใด เอาสีขาวมาทับบ่อยากกินปานใด ต้องได้ใช้หลายรอบ อ้าว สองหลานออกมาแต่สวน
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่เก็บผัก
มาเก็บผัก
ใส่ต้มปลา
โย่ คือได้ปลานะ
<laughs> อัน บ่าวดวง อันนั้น น้องดวงน้องๆ เลยนี่ ดวงน้องๆ
อ้าว ใช้พากันแบ่งกันแล้วปลานะ
แบ่งกันแล้ว แบ่งกันแล้ว
ปลาค่อใหญ่เด้
หลายเนาะ ปลาค่อใหญ่บ่ ปลาค่อใหญ่เลย ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
บ่ได้แบ่งเอาเมือติ
เอาตัวนึง บ่ อันแม่ตัวนึง ข้อยจะเอาตัวนี้
เออ
จะพอใจแล้ว
แบ่งสามพูด
หลายสามพูด
พากันแบ่งกันมากินให้ หลานสาวกับสามีพากันไปลงหนองมื้อนี้ เบิ่งเว้าต่อเรื่องเฮือน เพิ่นยังเก็บบ่ทันแล้วเนาะเด้ อันนี้เพิ่นก็ได้ม้างออกจนหมดหม่องอัน ไม้แนบ ไม้แนบแผ่นเรียบนี่นะ เพิ่นได้ม้างออกจนหมด จั่งได้ทาสีขาว ได้ทาสีขาวใส่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เก็บหมดดอก บานขอบบานหน้าต่างก็ยังสิทาสีขาวอีกอยู่เด้นี่พี่น้องเนี่ย มื้ออื่นเพิ่นคือสิมาเก็บแถวนี้ แถวเทิงแถวนี้ยังบ่ทันได้แล้ว ย้านบ่แล้วอยู่มื้ออื่นนี่ เฮาคิดว่าบ่แล้วแน่นอนโลดแหละ นี่ยังมีอยู่บางบ่อน เพิ่นยังบ่ทันเก็บบ่ทันแล้วอันนี้ โอ้ นกก็บินเข้าบินออกอยู่ เด้หนูเลี้ยวมาเบิ่งดู เลี้ยวมาไกลดูฮะ เลี้ยวมาแต่ไกลดู ต้องขอบคุณเอื้อยแนะนำ
ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย เฮาสิไปเฮ็ดกินนำเขา
เพิ่นสิไปเฮ็ดกิน อ่อมบักหอยว่าซั่นมื้อนี้ ป้านุ่ยลงหนองก็ได้ปลามา แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดกินมื้อนี้ดอก สิอ่อมบักหอย แองจี้นะเอาให้มื้อเช้านะ หอยถุงหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เอื้อยที่แนะนำ แล้วก็ที่ทาสีเฮือนให้ แล้วก็ทุกๆ อย่างเนาะในเฮือนหลังนี้แหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ทุกๆ อย่างในเฮือนหลังนี้นะ แม่นเพิ่นจัดการให้หมด แม่นหมดนี่ ตั้งแต่เริ่มแรกคือเฮาว่าแหละ ผู้ใดติดตามมาก็อาจสิฮู้ดีเนาะ เบิ่งๆ เฮาสิให้เบิ่งมุมกว้างๆ โดย สีหน้าทางหน้านี่กะทาสีขาวเนาะ จากเป็นสีเขียวกับสีชมพู กะเฮ็ดสีขาวหมดเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณเอื้อยอีก เพิ่นใส่สีขาวเบิดเลยเด้อดา เพิ่นว่า จั่งสิเข้ากับสีเฮือนเจ้า แม่น แม่นเอื้อย แม่นความเอื้อยว่าอีหลีเด้ เบิ่งๆ หลายๆ มุม เฮาก็บ่คิดบ่ฝันเนาะ ว่าสิมีเฮือนออกมาแบบนี้ว่าซั่นซะ ออกมางาม สำหรับเฮานะ ถือว่างามแล้ว แต่สำหรับผู้อื่นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บ่เคยคิด บ่เคยฝันว่าสิได้เฮือนงามขนาดนี้ จากที่อยู่เฮือนไม้เด้พี่น้องนี่ เฮือนไม้หลังส่ำนี่ เฮือนดินก็ส่ำพี่น้องเห็นแต่กี้หั้นแหละเนาะ มีแต่แอ้ม ก่อบล็อกขึ้นมาซื่อๆ แล้วก็บานที่ใส่ก็ได้เป็นบาน เฮาสานฝาใส่เนาะ สานฝาเอาแก๊สมาใส่ กลับกลายมาเป็นเฮือนหลังแบบนี้หั้นนะ เฮาก็บ่เคยคิดเคยฝันเนาะว่าสิได้มาแนวนี้ ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆ แหละที่เมตตาปราณีเนาะ ที่ซ่อยเหลือ ซ่อยสู้ ซ่อยส่วน ทุกๆ อย่าง เพิ่นทาสีนำหลังก็สิเปื้อนแน่อยู่ เอื้อยเอ้ย ทาสี สิเลอะนั่นนี่นะนี่ บ่ฮู้ว่า บ่แล้วเฮาเอาแป้งขัดสิออกหรือบ่บุนี่ สีด่างนี่ บ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่เนาะ อันนี้นั่น แคบน้อยๆ นี่นะ เพิ่นทาบ่ได้เอื้อยนี่ เพิ่นก็สิอยากพยายามขึ้นไปทาให้อยู่เด้ บ่อนสีอันนี้ สี มันยังเป็นสีชมพูหน่อยหนึ่งนี่ จักเพิ่นสิขึ้นทาจั่งใด เพิ่นว่าย้านทาบ่ได้อยู่ เพิ่นว่า เพิ่นก็สิพยายามเฮ็ดให้อยู่ แล้วก็ นี่ ข้างนี้เพิ่นก็เฮ็ดกานสีขาวแล้วล่ะ ปะ สิพาเข้าไปเบิ่งในเฮือนบาดนี้ เพิ่นทาแล้วหรือยัง เบิ่ง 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 โดย ยังดอก ข้อยถ่ายคลิป ถ่ายคลิป เบิ่ง
ຂ້ອຍປ່ຽນເຄື່ອງແລ້ວເດີ້ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິລົງໄປເຂົ້ານຳເຈົ້າ.
ໂດຍ ປ່ຽນເຄື່ອງຈັ່ງມາຫາພໍ່ເດີ້ລູກເດີ້. ເຄື່ອງຂອງກໍຍັງອາຍະຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ມາ ເປີດພັດລົມກ່ອນ. ເຮົາກໍຫາກໍມາແຕ່ເອົາໜູນ້ອຍເລີຍ. ເປີດພັດລົມລະບາຍອາກາດກ່ອນ. ດຶງໆໆ. ໃສລະ ມັນເປີດໄຟກໍໄດ້. ເຄື່ອງຂອງກໍຍັງອາຍະຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈັດໄດ້ແຈງເລີຍ. ເປີດຟືນເປີດໄຟກ່ອນ. ເປີດພັດລົມກ່ອນ. ນັ້ນ ແຈ້ງມາກໂລດພີ່ນ້ອງ <laughs> ຈົນຕົກໃຈເບິດ. <laughs> ຮຸ່ງມາກໂລດ. ເມື່ອກີ້ນີ້ສີມືດໆ ແລ້ວເປີດໄຟຮຸ່ງມາກ ຕົກໃຈໝົດ. ເບິ່ງໆ ເປີດປະຕູໜ້າຕ່າງກ່ອນ. ແຖວນີ້ເພິ່ນກໍຍັງເກັບບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວແຖວນີ້ກໍໄດ້. ເປີດໜ້າຕ່າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເປີດພັດລົມລະບາຍອາກາດ. ໂອ້ ປ່ຽນຊຸດໃໝ່ແລ້ວຕິລູກ? ອາບນ້ຳແລ້ວ ມັນຄືເກັ່ງແທ້. ໂອ້ຍ ຢ່າເຕັງພັດລົມ ມັນຊິແຕກ. ຢ່າຂຶ້ນເດີ້ລູກ ເຕັງພັດລົມແຕກເດ້ຫະ. ພັດລົມງາມແຕກເດ້ນະ. ພັດລົມງາມແຕກເດ້ຫະ. ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ອາບນ້ຳແລ້ວເບິ່ງ ເຂົ້າເບິ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງກ່ອນ. ເປີດໄຟເບິ່ງດູລູກ. ເປີດໄຟກ່ອນ ເປີດໄຟກ່ອນ. ຄືມືດຕື້ໆແທ້. ຕາ ຕົກໃຈບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ຄືໄດ້ໄຟຫັ້ນນະ ໄຟສາຍງາມແທ້.
ປິດໄຟກໍຊິເຮືອງ.
ບໍ່ <laughs> ເບິ່ງໆ ຂ້ອຍຊິພາປ້າລຸງເຂົ້າເບິ່ງທາງໃນຫ້ອງກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທາງໃນຫ້ອງກໍຊິທາສີແລ້ວແລ້ວເນາະ. ສຽງກໍຊິກ້ອງແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງອັບເດດຫ້ອງນອນສາມພໍ່ແມ່ລູກກ່ອນ. ເພິ່ນກໍຍັງເກັບບໍ່ທັນແລ້ວດອກ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ເບິ່ງຄັກແລ້ວເດ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຍັງເກັບບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່ເດ້ນີ້ ຍັງເປິເປື້ອນຢູ່. ສີແຖວກະບອກກະເບື້ອງກໍຍັງຢູ່ ເພິ່ນຍັງຊິມາເກັບອີກລອບຢູ່ເດ້ນີ້. ນີ້ແຖວແຄບແຖວຄອມ ແຖວແຄບແຖວຄອມ ແບບວ່າແຖວແຄບນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເດ້ ເພິ່ນຍັງທາບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່. ເພິ່ນເກັບແຕ່ບ່ອນທາງເທິງເນາະ ທາງເທິງນີ້ຄືຊິແລ້ວເບິດແລ້ວນະ. ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ງາມຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ? ນ້ອງວ່າງາມອີ່ຫຼີຫຼໍເດ້ນີ້. ຖືວ່າສຸດຍອດແລ້ວນີ້ສຳລັບນ້ອງນີ້. ແຕ່ເອື້ອຍຊິວ່າງາມນຳນ້ອງຫຼືບໍ່ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ. <laughs> งามงามงาม พี่น้องก็สิว่า โอ้ย ส่ำนี้ก็มาอวด ก็สิว่า งามสุดยอดสำหรับเฮาแล้วพี่น้อง ไผสิว่าจั่งใดก็อย่า ไผสิได้อย่าว่าจั่งใดก็แล้วแต่ สำหรับเฮาถือว่างามสุดยอดแล้วนะ โอ้ เฒ่าแม่ยังบ่ทันออกมาแต่สวน
ที่นอนตก
ฮะ
ที่นอนตก พะแลยาวขาว พะแลยาวขึ้นเด้อ
เด้อ เบิ่ง พอเปิดดอกนะก่อนลูก บ่เห็นคักปานใด เปิดไฟดอกนะก่อน โดย ใช่ลูก โดย แม่นนะลูก สาดเสื้อก็ยังอึกขนึกอยู่ ยังกองอยู่ เด้ เพิ่นเก็บแล้วแหละ แถวเทิงนะ สงสัยยังแต่ทางลุ่มนี่แหละ บ่อนเพิ่นสิมาเก็บลำ ผนังคืออยากเป็นสีลาย โอ้ ลายตามดอกไฟเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันผนังที่จริงน่ะบ่ได้ลาย ดอกไฟเป็นดอกลายๆ ก็เลยลายตามดอกไฟ เพิ่นเก็บแล้วแล้วแถวเทิงนะ ยังแต่แถวลุ่มเนาะ นี่ เปิดพัดลม ระบายอากาศ ระบายกลิ่นสีออก มัน เฮาเข้ามาทำอิด โอ้ เหม็น กลิ่นอับ กลิ่นเหม็นสี ลูกแก้วตัวนี้ก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บหมดซ้ำนะ เป็นน้อยอยู่ โดย ใช่ลูก เจ้าลักลี่ค่อยติ <laughs> อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ขอบคุณป้านะแม่ลูก ซื้ออ่างน้ำให้เจ้านะ
ขอบคุณเด้อป้าที่ซื้ออ่างน้ำมาให้หนู
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อ
ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อป้า
โดย ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้เอื้อยและก็ครอบครัว อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อเอื้อยเด้อ แล้วก็ FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนของเฮาพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ใส่เกิบอีกได้ ผู้ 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 เสียงแกบๆ